ดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้พามาดูของดีเมืองสุพรรณกันอีกสักองค์นะครับ เป็นภาพชินสนิมเขียวนะครับ องค์นี้ไม่ใช่สนิมระเบิดกรอบมาวันนี้ครับ เนื้อหาคาบนี่ชัดเจนนะครับ จริงๆแล้วพุทธคุณก็เหมือนกันนะครับ แต่คนเป็นนิยมค่านิยมทางสนิมแดงมากกว่าสนิมเขียว อย่างนี้คาบกุนี้ซึ้งตาซึ้งใจดีครับ นะครับที่ใส่น่าจะใส่กรอบพลาสติกมานานแล้วครับ ผมเพิ่งได้มาก็ ระเบิดกรอบออกเลยนะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้ แต่กันน้ำนี่มันไม่ดีอย่างคือมันอากาศมันไม่เข้าครับบาง ผู้เฒ่าแก่ก็จะเจาะรูถ้าเป็นคนสมัยก่อนโบราณนะ เพื่อที่อากาศหายใจบ้าง นะครับ พระแท้นั้นแลง่ายครับ แต่จะมีราคาหรือไม่มีราคานั้นอยู่ที่พระอยู่ในมือใครนะครับ ขนาดการประกวดที่นครปฐมที่ผ่านมานี่ยัง เสือยังปลอมเลยนะ <laughs> นับภาษาอะไรครับ เขากรรมการดูกันปลอมไปไปมากรรมการต้องให้พยัคฆ์คำพันธ์มาดูครับ เห็นไหมครับวงการพระเครื่อง มันมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ ท่านก็ชมเอานะครับ พิจารณาเอาครับพี่น้อง พระพุทธเจ้าสอนทั้งหลักความเป็นจริงเหตุและผลนะครับ